ตอนนี้ลุงกำลังเดินทางไปที่ Grow a Garden ใกล้จะถึงแล้ว อีกนิดเดียว ลุงมาอยู่ใน Grow a Garden แล้วนะ แต่ลุงเพิ่งเข้ามาครั้งแรกเลย ยังไม่รู้จะปลูกอะไรดี ใครมีไอเดีย คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ รดน้ำไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผิวดินมันจะแห้งเกินไป ก็เลยจะปลูกแค่แครอทไปก่อนแล้วกันนะ ดูแลง่ายดีสำหรับมือใหม่อย่างลุง โห นี่มันแครอทยักษ์อะไรกันเนี่ย <laughs> สงสัยฉันจะรวยแล้วล่ะทีนี้แครอทยักษ์ ขายได้เท่าไหร่เหรอพ่อหนุ่ม
แครอทยักษ์เขารับกันหัวละ 30 ครับลุง
เมื่อเช้าไปขายแครอทมา มีคนให้เมล็ดต้นไม้มาปลูก เขาบอกว่าชื่อต้น Candy Blossom ก็ไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไร มาดูไปพร้อมกัน มันจะขายได้ราคาดีไหมหนอ
ลงทุนไป 50,000 กับบัวรดน้ำอันนี้
หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะ ตอนนี้ต้น Candy Blossom ก็โตแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปปลูกต้นอื่น รอให้มันออกผล ผลของต้น Candy Blossom ออกแล้ว จะให้ลุงเก็บไปขายเลย หรือจะให้ลุงรอให้ติดสถานะก่อน คอมเมนต์มาบอกลุงกันหน่อยนะ ระหว่างรอต้น Candy Blossom ติดสถานะ ลุงมีไข่ Night Egg อยู่ใบหนึ่ง ช่วยลุงเดาหน่อยว่าจะออกมาเป็นตัวอะไร มันไข่ของตัวอะไรกันนะ ไม่รู้ว่ามันจะฟักเมื่อไหร่ ฟักแล้วโว้ย ได้ตัวอะไรกันนะ ได้แรคคูน มันดีหรือเปล่านะ แรคคูนตัวนี้ ดีไหม ทำอะไรได้ คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ ตอนนี้ผลของต้น Candy Blossom ไม่ติดสถานะสักที ลุงเลยเก็บมาก่อน2ผล ลองกิน1ผล ขาย1ผล รสชาติหอมหวานเหมือนลูกอม ชื่นใจเหมือนดอกไม้ อร่อยสุดๆ Candy Blossom เขารับซื้อกันเท่าไหร่
Candy Blossom รับซื้อกันเป็นแสนเลยครับลุง
ฮะ เป็นแสนเลยเหรอไปแล้วเรา เอาเงินไปซื้ออะไรดีนะ
ฝนมาแล้ว จะได้สถานะอะไรกันนะ
ลุงขอตัวพาเจ้าแรคคูนไปหลบฝนก่อนนะ อยากให้แรคคูนตัวนี้มีชื่อว่าอะไร คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ สวัสดีนะทุกๆคน ตอนนี้เจ้าแรคคูนตัวนี้ได้มีชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มีคนมาตั้งชื่อให้เจ้าแรคคูนตัวนี้กันเยอะมากเลย ลุงขอบคุณทุกๆคอมเมนต์มากๆเลยนะ แรคคูนตัวนี้ลุงจะขอตั้งชื่อมันว่าเจ้าปีเตอร์ เป็นชื่อที่ทุกคนโหวตกันมามากที่สุดบน YouTube คนที่ลุงไม่ได้เลือกไม่ต้องน้อยใจไปนะ เดี๋ยวลุงเปิดไข่รอบหน้า เดี๋ยวลุงจะมาให้ตั้งชื่อกันใหม่นะ ทุกคนอยากให้เจ้าปีเตอร์ไปขโมยหรือก๊อปผลอะไร คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ ตอนนี้พายุเข้าหนักมาก ลุงเลยมาดูต้น Candy Blossom ว่าจะเป็นอะไรไหม ลุงขอไปดูเจ้าแรคคูนต่อก่อนนะ ว่าจะเป็นอะไรไหม ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว เจ้าแรคคูนปลอดภัยดี มาดูกันว่าจะติดสถานะอะไร นั่นมันใช่สถานะช็อกหรือเปล่านะ คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ จะให้ลุงขายเลยไหม หรือจะรอให้ติดสถานะเพิ่มก่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์มากๆนะ ที่มาตั้งชื่อให้เจ้าแรคคูนตัวนี้ รอติดตามกันได้เลยว่าน้องจะมีชื่อว่าอะไร เก่งมากๆเจ้าปีเตอร์ ถึงผลจะเล็กไปหน่อย แต่คงจะมีราคาน่าดู เจ้าปีเตอร์ หายไปไหนของมันนะ นั่นปีเตอร์เหรอ เอาผลไม้อะไรมาให้ลุง แล้วไปเอามาจากไหน เก่งมากๆเจ้าปีเตอร์ ถึงผลจะเล็กไปหน่อย แต่คงจะมีราคาน่าดู นี่ใช่ผลของต้น Bone Blossom ไหมนะ ทำไมมันเล็กจัง ผลนี้ขายได้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ สวัสดีตอนเช้าอันสดใสนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บผล Candy Blossom ไปขายกันแล้วนะ ตอนนี้ลุงก็เก็บมาหมดทุกผลแล้วนะ ดูผลนี้สิ มันจ้าซะเหลือเกิน เจ้าปีเตอร์คงอยากจะลองชิม แต่ผลนี้คงจะไม่ได้ เดี๋ยวลุงให้ลองกินผลธรรมดานะ เป็นยังไงเจ้าปีเตอร์ หวานอร่อยสดชื่นไหม เดี๋ยวลุงเก็บมาให้กินบ่อยๆนะ ปีเตอร์กินไม่หยุดเลย น่าจะชอบมาก เดี๋ยวคลิปหน้าลุงจะเอาผลไปขาย คิดว่าจะได้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ สวัสดีนะทุกคน วันนี้ลุงกับเจ้าปีเตอร์จะไปขาย Candy Blossom กัน ไม้ลูกนี้เท่าไหร่หรือพ่อหนุ่ม ลูกนี้ขายได้เป็น100 ล้านเลยครับลุง ฮะ100 ล้านหรือพ่อหนุ่ม ฉันรวยแล้ว วันนี้มีไข่ mythic มาขาย มีแค่ใบเดียวเท่านั้น ช้าหมดอดนะ
ฮะไข่ใบสีส้มนี่เท่าไหร่เหรอ
8 ล้าน หายากมาก มีใบเดียวเท่านั้นนะ
งั้นเอาใบนี้ใบหนึ่ง
ทุกคนคิดว่าไข่ใบนี้จะฟักออกมาเป็นตัวอะไร คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ พ่อค้าบอกว่ามันจะฟักวันนี้ มันจะฟักออกมาเป็นตัวอะไรนะ ปีเตอร์ช่วยลุงดูหน่อยสิ ดูสิเจ้าปีเตอร์ ไข่จะฟักแล้ว เจ้าจะมีเพื่อนแล้วนะปีเตอร์ นี่มันหมาจิ้งจอกแดงหรือเปล่าปีเตอร์ มันน่ารักไหม <laughs> เจ้าจิ้งจอกแดงตัวนี้ ดีไหม บอกลุงกันมาหน่อยนะ ว่าทำอะไรได้บ้าง <laughs> ทุกคนอยากให้เจ้าจิ้งจอกแดงตัวนี้ ชื่อว่าอะไร คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ สวัสดีนะทุกคน วันนี้ลุงพาเจ้าปีเตอร์กับจิ้งจอกแดงออกมาเดินเล่น เดี๋ยวลุงจะมาบอกชื่อของเจ้าจิ้งจอกแดง เป็นชื่อที่ทุกๆคนช่วยกันตั้งให้ ก่อนอื่นเลย ลุงต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทั้งทาง TikTok และ YouTube มากๆเลยนะ ชื่อนี้คือชื่อที่ทุกคนโหวตกันมามากที่สุดบน YouTube จิ้งจอกแดงตัวนี้มีชื่อว่าสไปซ์ คนอื่นๆไม่ต้องเสียใจไปนะ ลุงปีเตอร์และสไปร์ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายนะทุกคน เจ้าปีเตอร์กับเจ้าสไปร์ไปไหนกันอีกแล้วนะ ปีเตอร์สไปร์นี่ไปก๊อปของกันมาให้ลุงกันอีกแล้วเหรอ ขอบคุณมากๆเลยนะ เจ้าปีเตอร์ เจ้าสไปร์นี่ใช่เมล็ด Bone Blossom หรือเปล่านะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาปลูกเจ้าเมล็ดนี้กัน ลุงขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีนะทุกคน วันนี้ลุงจะมาปลูกต้น Bone Blossom ที่หลายๆ คนขอเข้ามาว่าให้ปลูกต้นนี้หน่อย ปีเตอร์สไปร์ช่วยขุดหลุมให้ลุงหน่อย โตไวๆนะเจ้า Bone Blossom ช่วยลุงดูแลกันด้วยนะปีเตอร์สไปร์รดน้ำอีกสักรอบก็น่าจะโตแล้วล่ะ เห็นหลายๆ คนบอกว่าต้นนี้ของดี ตอนนี้ต้น Bone Blossom ก็โตแล้ว กว่าผลจะออกคงจะต้องรออีกสักพัก ใครมีวิธีทำให้ผลใหญ่ๆ คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ สวัสดีนะทุกคน วันนี้ลุงมากับรถเข็นคันใหม่ ลุงว่าจะไปตลาดไปซื้อสปริงเกอร์มาปัก เห็นมีหลายๆ คอมเมนต์บอกให้ลุงปักสปริงเกอร์ แล้วจะทำให้ผลใหญ่ขึ้น สปริงเกอร์ไหมครับ วันนี้มี master สปริงเกอร์มาขายด้วยนะ รีบๆมาซื้อกันนะถ้าลุงจะเหมาทั้งนี้เลยราคาเท่าไหร่ ทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมครับลุง ทั้งหมดนี่ราคา 10,195,000 ครับ ตอนนี้ลุงเหมาสปริงเกอร์พ่อค้ามาหมดแล้วกำลังจะกลับสวนไปปักสปริงเกอร์ ตอนนี้ลุงก็เอาสปริงเกอร์ที่ซื้อมาปักลงไปที่พื้นแล้ว หวังว่าผลจะใหญ่ขึ้นจริงนะ โอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จะเอาไปขายเลยดีไหมนะ หรือจะรอให้ติดสถานะก่อนดี สวัสดีนะทุกคน ระหว่างรอผล Bone Blossom ติดสถานะ ลุงก็มานั่งเล่นกับเจ้าปีเตอร์และสไปซ์อร่อยไหมปีเตอร์สไปซ์ลุงอุตส่าห์ไปเก็บ Candy Blossom มาให้กินเลยนะ นี่มันสถานะอะไรกันนะ แล้วอย่างนี้ราคาผลมันจะขายได้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ
สวัสดีนะทุกคน ลุงมีแครอทยักษ์ ติดสถานะ pollinate ลุงว่าจะเอาแครอทยักษ์เนี่ยไปกลั่นเป็นน้ำผึ้งแล้วเอาไปแลก Flower Seed Pack ซะหน่อย ตอนนี้ลุงก็เอาเข้าเครื่องกลั่นเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอจนครบเวลาแล้วเอาน้ำผึ้งไปแลก ตอนนี้ลุงก็ได้ทำการแลก Flower Seed Pack มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลย นี่มันคือเมล็ดอะไรกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาปลูกเจ้าเมล็ดนี้กัน สวัสดีนะทุกคน เห็นหลายคนบอกว่าเมล็ดที่ลุงเปิดได้นั้นคือเมล็ด sunflower Peter Spice ดูนี่สิ สีเหลืองทอง สวยมากๆเลย
ใครอยากโชคดีแบบลุง ลองเอารูปลุงไปแขวนที่คอแล้วสุ่มดูนะ
อยากเห็นตอนเจ้าต้นนี้โตแล้วสิ เห็นบอกกันมาว่าราคาดีมาก โอ้โห ดอกมันใหญ่ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วจะขึ้นไปเก็บยังไงล่ะเนี่ย ลุงกลับมาแล้วนะทุกคน ต้องขอโทษด้วยที่หายไปนาน พอดีช่วงนี้งานลุงเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้ลุงจะไปตลาด เห็นเขาบอกกันว่ามีไข่หายากมากๆมาขายในตลาด เข้ามาเร่เข้ามาวันนี้มีไข่ Bug Egg กับ mythic มาขายด้วยนะหายากมากๆโอกาสแบบนี้นานๆมีทีนะ
เห็นเขาบอกกันว่าวันนี้มีไข่หายากมากๆมาขาย หน้าตามันเป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย
ยังไงบ้างเหรอพ่อค้า ไข่ใบสีเขียว50 ล้าน สีส้ม8 ล้านครับ ตอนนี้ลุงก็ซื้อไข่ Bug Egg มาแล้วนะเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาฟักไข่กันอยากให้เปิดได้ตัวอะไรคอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะสวัสดีนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟักไข่ Bug Egg กันนะ มาดูกันว่าจะได้ตัวอะไรนะตอนนี้ยังไม่มีท่าทีที่จะฟักเลย คงจะต้องรออีกสักพัก
ดูนี่สิ ปีเตอร์สไปซ์ ไข่กำลังจะฟักแล้ว
โอ้โห นี่มันแมลงปอทองที่เขาตามหากันให้ควักเลยนะเนี่ยตอนนี้ลุงก็ได้เจ้าแมลงปอทองเป็นที่เรียบร้อยอยากให้มีชื่อว่าอะไรคอมเมนต์มาบอกลุงหน่อยนะ สวัสดีทุกคน คราวก่อนลุงให้ช่วยตั้งชื่อให้แมลงปอทองตัวนี้ วันนี้ได้ชื่อที่คนคอมเมนต์เยอะที่สุดแล้วลุงอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะบางชื่อก็ตลกดี <laughs> แต่มีอยู่ชื่อหนึ่งที่ทุกคนโหวตกันมาเยอะมากเลย
ชื่อที่ทุกคนโหวตกันมามากที่สุดก็คือโกล
แมลงปอทองของลุงมีชื่อแล้ว ตั้งแต่นี้ไปเจ้าตัวนี้ชื่อโกนะ เพราะทุกคนช่วยกันตั้งชื่อให้ ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของพวกเราทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนนะที่มาช่วยตั้งชื่อให้เจ้าโก รอบหน้าลุงกับเจ้าโกจะไปทำอะไร รอติดตามได้เลย
วันนี้แดดแรงดีเลยนะโก ต้นซันฟลาเวอร์คงจะชอบแน่เลย มีแสงสีทองออกมาจากตัวโก เจ้าโกกำลังทำอะไรกันนะ
ซันฟลาเวอร์กลายเป็นสีทองอย่างกับทองคำแน่ เจ้าโกมีความสามารถอะไรกันนะ
ขอบคุณมากนะเจ้าโก เจ้าทำให้สวนนี้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาเลย
คลิปหน้าอยากให้ลุงไปทำอะไร หรือมี map ไหนอยากให้ลุงไป ลองเสนอกันมาได้เลยนะ สวัสดีนะทุกคน คลิปนี้จะเป็น Grow a Garden EP สุดท้ายแล้ว แต่เป็น EP สุดท้ายของ Season ที่ 1 ไว้เจอกันใหม่ Season หน้าเร็วๆนี้นะทุกคน คุณผู้ติดตามทุกคนมากๆ ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบ Season ลุงปีเตอร์สไปซ์และโก ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย